เราดำเนินชีวิตอยู่นอกวัด อยู่ที่ครอบที่ครัวก็มีพรหมจรรย์อีกอย่างหนึ่ง คือมีศาสนาการดำรงอยู่กับศาสนาอยู่แบบหนึ่ง ถ้าเรียกว่าอาคาหะ ถ้าเรียกว่าอาคารหะ พรหมจริยัง พรหมจรรย์ของผู้อยู่ครองเรือนผู้อยู่ครองเรือน คือศาสนาสำหรับผู้ที่อยู่กับบ้านกับเย้ากับเรือนกับผัวกับเมียกับลูกกับเต้า ยิ่งมีเรื่องมาก ยิ่งมีเรื่องที่มันจะต้องทุกข์มาก จะต้องกระทบกระเทือนมาก สมดังที่เรากล่าวว่า เวลาเราลาพระกลับบ้าน เป็นประเพณีของพุทธบริษัทสมัยโบราณ อันตรธานิมายังพันเตอบุสะฉามะ มาเถิดพวกเราทั้งหลายมาลาพระคุณเจ้าเถิด พระหุกิจจะมายัง พระหุกรณียา พวกเราทั้งหลาย เป็นผู้มีเรื่องราว กิจการงานมากมายวุ่นวายนัก พระหุกิจจะมายัง มีกิจการงานมาก พระหุกรณียามีเรื่องราวมากที่จะต้อง จัดการที่จะต้องสะสาง กลับไปนี้ก็เรื่องลูกเรื่องหลานเรื่อง ครอบเรื่องครัวเรื่องผัวเรื่องเมีย สิ่งเหล่านี้จะเป็นปัญหาให้เรามีความทุกข์มากเหมือนอยู่ใกล้กองไฟใหญ่ ชีวิตคารวะเหมือนอยู่ใกล้กองไฟกองใหญ่ๆ หาอะไรมาบังหาอะไรมาบรรเทาความร้อน ถ้าทำจิตใจไม่เป็นจะทุกข์มาก แต่ถ้าทำจิตใจให้มันเป็นพรหมจรรย์ให้มันประเสริฐเบื้องต้น ชีวิตคารวะ ก็สามารถจะถือเอาประโยชน์บรรลุธรรมได้มากเพราะความทุกข์นี่ ฟังให้ดีนะโยมนะกลับไปบ้านนะอย่าทุกข์นะฟังให้ดี ความทุกข์ พระพุทธเจ้าสอน เป็นประจำแหละ สอนตั้งแต่ครั้งแรก สอนเรื่อยๆสอนมากที่สุดเรื่องความทุกข์ และความดับลงแห่งทุกข์ เข้าใจไหม ท่านบอกว่าภิกษุทั้งหลาย ถ้ามีนักบวชนอกศาสนา มาถามพวกเธอ ว่าเธอประพฤติพรหมจรรย์เพื่ออะไร เธอจะตอบเขาว่าอย่างไร ตอบไม่ได้ พระพุทธเจ้าก็เลยบอกให้ ถ้าเธอไม่รู้จักพึงบอกเขาว่าพรหมจรรย์นี้ประพฤติ เพื่อให้รู้จักทุกข์ เพื่อจะดับทุกข์เท่านั้นแหละนะ ไม่มีอะไรมากนะตอบ ฟังถูกไหมเมื่อกี้นี่ฟังถูกไหม ความทุกข์ ท่านสอน ปุพเพจาหังอบุโส เอตระหิ ทุก ขันเปทุกขังเปมิทุกขตจะ สมุทโย ดูก่อน ผู้เจริญ เราสอน ตั้งแต่อดีตก็ดีเดี๋ยวนี้ก็ตามในขณะนี้ก็ตามเราสอนแต่เรื่องทุกข์ และความดับทุกข์เพราะเราอยู่ใกล้ความทุกข์มากชีวิตนี้มีความทุกข์เกิดมาแต่ละชาติก็เหมือนตกลงมาสู่เหวแห่งความทุกข์ ทีนี้ความทุกข์ที่ท่านสอนนั้นท่านสอนยังไง ท่านไม่ได้สอนให้เราทุกข์จำไว้นะ ท่านสอนให้เรารู้จักทุกข์ ไม่ได้สอนให้เราไปเป็นคนทุกข์ซะเอง ท่านสอนให้เรารู้จักทุกข์มากๆเวลามันทุกข์มารู้จัก จิตใจที่มันกำลังทุกข์ เมื่อเรารู้จักไปมากๆเราจะรู้จักว่าอะไรเป็นเหตุให้เราหลงเข้าไปทุกข์ เพราะเราเข้าไปยึดถือยึดมั่นถือไม่ว่ามั่นว่าเป็นของเราตัวเราที่แท้จริงอยากจะให้สิ่งนั้น เป็นไปตามจิตตามใจของเรา เมื่อมันไม่ได้ดังจิตดังใจของเราเราก็เลยเป็นทุกข์ เอาง่ายๆ ท่านบอกว่า ในโลกนี้ไม่มีอะไรตามใจเรามันจะเป็นไปตามเหตุตามปัจจัย เราจะอยากให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามใจเรามันเป็นไปไม่ได้ เมื่อมันเป็นไปไม่ได้เราก็เลยต้องทุกข์ แต่ถ้าเรารู้จักว่ามันเป็นไปตามสภาพของเหตุของปัจจัยของมันรู้จักมันมากๆเข้า มันไม่ต้องเป็นทุกข์กับมัน เพียงแต่เราต้องรู้จักมันมากๆความทุกข์ ทุกขังอริยสัจจัง ปริเญยยัง อันนี้ท่านเรียกว่าหน้าที่ กิจที่เราจะต้องจัดการกับทุกข์ ถ้าเรียกว่าหน้าที่นะ กิจหน้าที่ที่เราจะต้องจัดการกับทุกข์เนี่ยจะทำอย่างไร ทุกขังอริยสัจจังปริเญยยัง ความทุกข์อันจริงแท้เนี่ยไม่ใช่ทุกข์ปลอมนะ ลูกตายก็ตายจริงๆไม่ใช่ตายเทียมๆ ผัวตายก็ตายแท้ๆมันเป็นตายเล่น จึงเรียกว่าอริยสัจอริยสัจจะ ความจริงอันประเสริฐ ไม่มีอะไรจะคัดค้านได้เป็นความจริงแท้ๆเลยคือความทุกข์เนี่ย และจะมีความจริงอีกต่อมาคือตัวให้มันเกิดทุกข์ คือตัวตัณหาที่อยากจะให้มันเป็นตามใจเราได้ตามใจเรา ถ้าเรารู้ชัดเจนเข้าไปถึงความทุกข์แล้วก็จะรู้เหตุให้มันเกิด ตัวทุกข์นั้นคือตัวตัณหา โอ้มันเกิดจากความอยากของเรานี่เองเราอยากจะให้มันเป็นอย่างนั้นเราอยากจะไม่ให้มันเป็นอย่างนั้น มันก็ต้องเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยของมัน ถ้าเราไม่อยากเสียได้ถ้าเรารู้เสียว่า มันจะมาเป็นตามที่เราอยากไม่ได้ตามที่เราไม่อยากไม่ได้ ไม่อยากก็เป็นตัณหาอีกประเภทหนึ่งถ้าเรียกว่า วิภวตัณหาอย่างอาตมานี่ มีแต่ความเจ็บไข้ได้ป่วยมีแต่ความพิกลพิการ แข้งขาหักม้ามขาดตัดไป เอานิ่วออกเส้นเลือดแตกในสมองเป็นอัมพาตตายไปครึ่งซีก ขยับเขยื้อนไปไหนมาไหนดังที่ท่านเห็นนี่มันลำบาก อยากตายมันก็ไม่ตาย เพียงแต่อยากตายมันก็ไม่ตายตามใจเรานะ อย่าว่าแต่อยากดีเลย อยากให้ตายก็ยังบ่ตาย ตายเอาเองก็บ่ได้คำว่าผูกคอตาย เห็นไหมนั่น ในโลกนี้จะมีอะไรตามใจเรา แม้แต่อยากตายก็ยังไม่ตายไม่ได้ง่ายๆ จะหาอะไรเป็นความสุขที่แท้จริงแน่นอนในโลกนี้ แม้แต่นอนอยู่เฉยๆก็ทุกข์ บางร่องบางดูเมื่อฮอดบ้านเนี่ยไปนอนอยู่จักหามือเนี่ยบ่ต้องตีง บ่ต้องลุก ว่าจะมันสบายมันทุกข์เด้กูอยากนอนคักๆเด้เราไปนอนดู นอนจักหามือเนี่ยใครว่ายังบ่ทันได้คักกันนอนอีกจัก10 มื้อ นอนอีกสัก10 วันไม่ต้องลุกไปไหนมาไหน จะเห็นว่านอนก็ทุกข์ อาตมานี่นอนมา3 ปี 3 เดือน20 กว่าวันแล้ว ถ้าท่านทั้งหลาย เห็นว่านอนมันเป็นสุขอาตมาก็น่าจะมีความสุขกว่าคนอื่นนะ คนอัมพาตก็น่าจะมีความสุขมากเพราะมันไปไหนมาได้ไม่ได้มันก็ต้องนอน เพราะฉะนั้นจะต้องเข้าใจว่าความทุกข์ พระพุทธเจ้าสอนมากให้เรารู้จักมัน ทุกขังอริยสัจจังปริเจยยัง ทุกนั้นให้กำหนดรู้มากๆจึงมีคำกล่าวว่า อสังหิรังอสังกุปปังตรังวิธามนุภูหเจ จงพอกพูนความจริงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้า อะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นให้รู้จักมันอยู่อย่างนั้นพอกพูนมันไว้แล้วจะเข้าใจมันลึกขึ้นไป มันจะเป็นไปเองมันจะพัฒนาการของมันไปเอง นี่คือคุณค่าของพระเทกรัตต คาถา